โอ้ ถ้ามาหาเห็ดดีๆเด้เนี่ย มีเห็ดละโงกว่าวะ โอ้โหจะพอเห็ดละโงกอีกบัน อ๋อมันเลย กินแล้ว มันเป็นสวนมะนาวนี่หว่า
ออกนอกนั่นแหละ
อ่ะนี่คือภารกิจของเราโอ้โหจำนวนเยอะว่ะ ตอนนี้ ติดมาแล้วครับหนึ่งครับสวายครับ นี่ไงโอ้โห แก้วเลยตัวเริ่มเลย สุดยอดสุดยอด
ประมาณ ประมาณโลกว่ามั้ย
อุ้ย
ประมาณโลกว่านี่ครับดูดูโฉมหน้าของคนตกครับ
นี่ครับนี่ครับ รถก็สวย
เฮ้ย
แก้วแก้วแก้ว
ไอ้ถ่ายปลาถ่ายปลานี่นี่มาถ่ายคู่กันนี่ ถ่ายคนถ่ายคนตกนี่
ไปครับ
นี่ไงไปเรียบร้อย
ฝีมือคนตกครับ
มันจมแล้วพี่หวดเลยเหรอ
รอบนี้สามครับ <laughs> โดนแหนะครับ โอ้โหนี่มันเล็กไปว่ะ อืมนี่ตัวที่สอง โอ้เป็นไงป๊อป
โอเคโอเค
ไป
วันแหทีเดียวได้ขึ้นมาได้ได้สามเลยครับ
ไงสาม โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้มันสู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 ้
นี่นะ
สู้
อือหื
โอ้โห
อโอ้ ไป
ลาปาก
มา มา กินเลย เหนื่อย โอ้ปิด
หมดแล้วกู
ขึ้นมาแล้วครับ
หมดแรงก่อน
มาแล้วครับโอ้โหนินครับนินใหญ่มากเลย
นี่ครับโอ้โห
นี่บูบูบู
ไม่ติด
ติดป่ะ
ไม่ติด
ไม่ติดครับ
ไม่ติดปลาครับ
เดี๋ยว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 วางกัน
ไม่ติดปลาทับทิม
เอาลงก่อนดิ
เอาลงก่อนแกะก่อน
แกะดิ
นี่ครับจะทำการแกะปลาครับ
เออ เอาดิ แกะไหมล่ะ
ครับกำลังหาคนแกะปลา
อืมอาบน้ำแล้วดิ
นี่แหละคือปัญหาคือมันอาบน้ำแล้วไง
นี่ไงเรา นี่ไงเรา
เตรียมกับข้าวไปสิแล้วอาบแล้วอาบทำไม
น้องไม้กระปอก ปลากระเพราครับบื้อ ตึกแหวกัน
ถ่านน้อยวะ
สุดยอดแล้ว
ร้อนนะน่ะมันไม่มีแสงเหรอ
เออ ปลานินใช่ไหมปลานินตัวใหญ่
ที่ตกที่เอามาจากบ่อเมื่อกี้
จากบ่อบ่อไหน ยอดสุดยอด
สดสด
สดสด ดิ้นพุดพลาด <laughs> จากเชฟ นี่ครับเชฟเชฟไม่ได้อาบน้ำสักที
อาบน้ำไม่อาบน้ำในเมื่อคืนแล้ว
<laughs> ไปไปไปอาบน้ำก่อน ฮะ จะได้กินกันแท้ ไว้ไว้เชฟ เฮ็ดยังเนี่ย ฮะ
ย่างหมูย่างหมูมักหมูย่างครับ
มักหมูย่างกันบ่
ครับผม
อันนี้คือกำลังตักกระเทียมบ่
แม่นครับ
โอ้ มื้อนี้ครับพี่น้อง
คอหมูย่างคอหมูย่าง
คอหมูย่างบ่ เซฟหนึ่งครับเซฟหนึ่ง สั่งตรงมาจาก
ถอนถอนถอน
เมี่ยงสมุทรปราการ
เบียร์เย็นๆอยู่ข้างหน้าจ้ะ
แข็งมีป่ะมันแข็งอ่ะ
น้ำแข็งก็ไปซื้อว่าพี่ชัวไม่พออ่ะ
สั่งดิ
แต่เบียร์แบบเหลืออีกลังหนึ่งอีกสี่ขวดอ่ะ สิบหกขวด
เอามาก็ไลฟ์สดเลย
หักผักชีเลย
เป็นตาแซ่บแต่ว่าเอ้ยพี่น้องเลย ลองเบิ่งกันเด้อตอน
เสียบมาทันได้เห็ดมือเสียบเหรอ
ว้าย เซฟดีเนาะ
ตำบักหุ่งด้วยครับ
คักขนาด
เหนียว
เครื่องเคียง
เสย
อ้าว
เสย
จังหวะล้มนะ
อันนี้
คอเรียบร้อยเลย
เข้าซอกเลย
เอาหั่นหมูก่อน
โอ้โหเอาจานใหม่มาเลยใครเอาจานแตกไว้ให้ไม่รู้
ใช่เหรอจานแตกเหรอ
ใช่เนี่ย
มัน
เขาเขียงเลยครับ
อะไรครับเขียงผัก
ใส่มาเลย เม็ดใหญ่เลย
เอาผักมาใส่แล้วมีเม็ด
เปล่าต้องใส่หมู
โอ้ยตกใจตายแก
อันนี้ครัวบ้านๆครับครัวบ้าน
ผัดไอ้นี่เยอะไปหน่อยเหรออะไรนะ
อย่ามองตาน้อง วอยเอวอยเอ
ๆดีนะคนเก่าไม่เปิดไอ้
วอเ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 อวอเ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 อโอ้เอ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  โอ้โหนี่แหละครัวครัวครัวมหาสนุก
ครัวมหาสนุก
ทำไปวอยเอไป
นี่แหละนี่วอวอเอ
ซื้อมาก็ไม่
วอยเอ
วอเอ
อันนี้วอยแอะ
ปิ๊กวอยเอยัง
โอ้ยเอ๊ะ
ฮะ
ไม่เอา
เดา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  เออ วอเอวอเอ
เอากินเฉย
หิวจัด หิวจัดก็มา
นิดมาไหม
อันนั้นอะไรเนื้ออันนั้นเนื้ออะไร
อ้าวพี่แมม
อันนั้น
เอายังไม่หนึ่งอ่ะ
เอ๊ะเลย
เอาไปหนึ่ง อังกอกลาบหอย
หอย
ทำไมเยอะจังวะ ใส่อะไรด้วย
แล้วก็ตูมนี้เลย
อันนั้นอ่ะ
มันมันไม่ได้
เออให้มันมี
ตูมเข้า
ไม่มันมัน
ออกเข้า
ออกหน่อย
เป็นไง
สุดยอด
ในครัวมาสนุก
พอแล้วพอแล้วเอาพริกตำตำเลย
โอ้โหพริกสองเม็ดให้ใคร อ๋อ
อันนี้ครึ่งครกไปแล้วแม่ใจเย็น
สายตาสั้น
ๆเอ้า
ครกแตก
เฮ้ยครกแตกเหรอ
อันนี้อันนี้อะไร คอหมูย่างอ่ะ
ว่าไป
ใช่ไหม
เฮ้ยแตก
คอหมูย่าง
แม่ครกแตกแล้วอ่ะ แม่มีครกไหม
บีดมันยองเอาจนว่ามัน
ครกแตกเลย
แตก
ฮะครกแตกจริงเหรอ
ครกแตกเลย
อีซ่าบอยมึงเหลี่ยมมึงบอยเอ๊ะมากโอ้โหเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เฮ้ยเฮ้ยปิ๊ก
ยกไป
ตูมาดิ
ตัวนี้บอยเอ๊ะดูดิ
โอ้โหบอยเอ๊ะ โอ้ยเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เย็ดเป็ด
เมื่อไอ้โบก็ซัดแตก
เอาโคกหินน่ะนะมาพี่ก๊อฟไปยกโคกหินมา
อันนั้นอะไรครับ
ยำแล้วกัน
หอยด้วยครับเด้อหอย
เรื่องหอยไว้ใจผม
เออเรื่องหอยไว้ใจหนึ่ง ผมมากับหอย
หนึ่งคนเล่นหอย
โอ้ ดีนะบ่เคลียร์หอยครับเนี่ย
อาจารย์มี
เคลียร์ไงหอยเคลียร์ไง
เออเคลียร์ด้วยเหรอเอออะไรนะอะไรวะเมื่อคืนพูดอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ละ <laughs> คิดอยู่ อะไรอ่ะอะไรนะเมื่อคืนอะไร
ฮะมันจะจ้างไปกี่คนนะ
อะไรวะ
พี่เอ็กซ์ให้สองไอ้บีทให้สาม
อะไรวะ อะไร อะไรวะ ตัวอะไรวะเขาเรียกตัวอะไรนะ
ตัวอะไรเรา
mini heart mini heart
เออเออไอเฮิร์ตเฮิร์ตเลยวะเมื่อคืน
Angry Bird Angry Bird
เออ Angry Bird ไหนไหนบีทแถวนี้แถวอะไร Angry Bird ดินี่ แม่งตำครก
ทำไมไม่เห็นภาพนี้
Angry Bird
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้คือเมนูอย่างนี้
กะหล่ำปี
ปาดกุ้งนะ กะหล่ำปีพัดกะหล่ำปีวะ เบิ้ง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 หนาแม่ครัวครับ สดใส
ตำตะครกแตกเป็นไงระเบิดระเบิด
นั่นต่ำ
พร้อมพร้อม
อยู่ไหนล่ะ
พอนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน
พออยู่หน้าบ้านไง
หอยจะให้เรากินก่อนแม่ก่อนหอยอยู่
อันนี้คืออย่างปีก
ส้มตำพี่
ส้มตำหม้อ
ต้องไทยกี้เบิร์ดไง
ส้มตำหม้อพี่ส้มตำหม้อ
เดี๋ยวนะบอกส้มตำดีนะไม่หยิบไม่ได้ใจเลย
ส้มตำหม้อพี่
โอ้ส้มตำหม้อ ใช้ได้จริงเลยเว้ย
พวกแตกนะ พวกแตกก็ทำไง
อันนั้นรักแล้วบอก
ไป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 มุกมุกมุก
เอ็กอะไรนะ Angry Bird หน่อย Angry Bird หน่อยแก้ว อ่าใส่ปลาแดก ไม่ได้แซ่บไปเลย คิดว่า
มันต้องแสบตัวเนาะ
แซ่บเนาะ มันเบิ่งสีสันคือจ้ะล่ะ มันก็ตำแห้งโพด
ตำตำปันนี้ติ
เออ นี่ครับ โคกแตก เป็นตะมง ตะมงหุ้งหมอแล้วพี่น้องเด้อโอ้ เสียบปิกเสียบปิก จะเสียบด้วยล่ะ อืม เออว่ะ
ชื่อร้านเลยนะ
ฮะ
ชื่อร้านอะไรนะพี่ ตรงนั้นตั้งชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านอะไรวะ ฮะ
ครัวอีปิก
อ๋อครัวอีปิกแหมแค่ชื่อแม่งก็เสียวแล้วอะ
ก็เป่าไว้หน้าเลย
แซ่บแล้วครับแซ่บแล้วแซ่บแล้ว แม่ค้าบอกว่าแซ่บแล้วว่าท่าน สีสันมัน เขียวเลยวะ ใส่หอดเม็ดผักกระถิน เอาสวะเข้าไป กินบ่แซ่บไปหาหมอบ่เนี่ย
กินไปหาหมอเด้อพี่น้อง
ตัวไงตัวไงกำลังการงานสั่งดิ
แม่นวะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไปกินบ่แซ่บให้ไปหาหมอเด้อ
เห็นแล้ว
เออ แสดงว่าผู้เจ้านี่เป็นพิษปกติ
ตำหม้อเนาะ
ตำหม้อ
ตำหม้อตำหม้อ
ตำหม้อครับ
จื้อบ่มาดิ
ไม่ธรรมดา
เอาไป
ฮะ โอ้พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง
สีแซ่บครับ
โอ้
จริงกูยืนแล้วเนี่ย
ไม่ถ้านั่งก็ไม่ถึงไง
ได้เวลาจวดจัดฟาดบึ้ม
ข้าวอยู่ฝั่งนี้นะใครจะเรียกก็บอก
เอ้ย
มันต้องตักข้าว
เหลือใครมาวะ
เต็มโต๊ะคักอีหลีวะ
ล่างใช่ไหม
ไปไหนไปไหน
ได้ครับ
แซ่บมันปะ
ตำหมอตำหมอ
โอ้ยกูไม่อยากไทยนั่นเรียกว่ะ
ลำแต่แต่ลำแต่
ไหน นี่นี่ครับคุณพ่อคุณพ่ออะไร Angry Bird Angry Bird คุณพ่อทำ Angry Bird เลยนี่ทำเป็นไหม Angry Bird อะ
ใช่ไหม
เนี่ย
เนี่ย
เอออะไรอะไรอะไรโอ้โห Angry Bird เป็นไงบ้างครับอาหารวันนี้
อร่อยมากครับ
ฮะ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากทุกอย่างใช่ไหม
เอาข้าวฝั่งนั้น
ไม่คือแบบดี
คือแบบดีแหม
คือแบบแบบดี
ดี
คือแบบดีมาก
นี่ยังแซ่บอ่ะ
เมื่อกี้ลองกินไข่เจียว
อะไรข้าวเหนียวมีแค่นี้นะดิ
โอ้โหนี่น้ำตกใช่ไหมเนี่ย
ก็ให้ดี
อ๋อแล้วสวายทำไงเนี่ย เดี๋ยวเดียวเด้อเจ้าโอ้ปล่อยวันนี้ตายแล้ว
เอาวะ
เออ
แดดกำลังดีเลยนะ
เดี๋ยวจะเป็นเคลียร์ร้าน
แซ่บหลาย
คุณแม่คุณแม่คุณแม่
ว่ามือใดก็ว่าสิอัน
ไปไหนครับแซ่บปะ
แซ่บหลายมื้อนี่ผักใบมะกอกพี่น้อง
ฮะ
พี่น้อง
โอ้ย
อันนี้ดอกแค่เนี่ย กินเข้าไปนี่พี่น้องเอ้ยผักปลอดสาร
สุดยอดเลย
มึงไง ก็
ปลาเหรอ
อืมแซ่บหลาย
แซ่บหลาย กินหลายแซ่บหลาย
กินกับผักขนมจีนบัดนี้
ขนมจีน
จังเป็นหยังเป็นหยังพี่น้องมึงแม่ น้ำไม้กับน้ำไม้บ้านเฮาแหม อืมแกงใส่อัน
คุณแม่นี่ยัง
ชะอม อันนี้มันก้อยหอยลูก
ก้อยหอย
ก้อยหอยอุ้ยหอยก็ หอยก็หอยอยู่ในหน้าเจ้าของค่ะนี่ ปลอดสารค่ะ
เบิร์ดไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด
ปลอดสารค่ะ ว่าไงพี่น้อง กินเข้าไป ของปลอดสารบ้าน
เอา กินกันไปคุณแม่กินเข้าไปได้ไหน
ยอด
แซ่บไหมนะ
พี่น้อง
เออได้ละ แค่ต้มมะกอกใบมะกอก
ใบมะกอกกับ
แกงหน่อไม้
ตัวมาแล้ว
แกงหน่อไม้แบบนี้ใส่อัน
แบบเดียว
ผักชะอมเจ้าของ
เดียวนู่น
เห็นบ่
เปิดเพลงกบหน่อย
บ่ตุ๋ยครับเจ้า ตุ๋ยครับเจ้าได้ไหม
ใบมะกอกใบ
มะกอก อืมคัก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 
เอาคอนเทนต์ตกปลาไหม
โอ้โห
กล้องสองไหมกล้องสองทีมงานพี่กล้องสองเลยทีมงาน
กูว่าเจอดราม่าแน่เลย
พี่น้อง
ยูทูบบล็อกเลย อารุณกรรมสัตว์
แซ่บ
แซ่บป่ะครับแซ่บกินหลาย ได้อยู่ดีมีแห้ง ลูกหลานมากก็จะได้กินได้อยากคือเก่าหั่นล่ะ
กุ้งกระสวนเจ้าของเด้
เออ มาบ่ได้กัน
เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาพี่น้อง
อืม
อยู่ในโตนี่ว่าพูดง่ายๆว่าบริสุทธิ์จักอย่างเก็บอยู่ในสวนเฮานี่แหละมักบวบมักหยังก็ได้ พูดนะเอ้า
ยอดแตกเลย
หยกไปเยอะจิกกะว่ะ
เฮ้ย
วันนี้
คอนเทนต์เยอะ
ไฟไฟไลฟ์สดต้องมาแล้วเนี่ย ไฟไลฟ์สดต้องมา
น้ำใหม่ครับกินน้ำใหม่พี่น้องน้ำใหม่วันมาน้ำใหม่น้ำใหม่น้ำใหม่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้อยู่เนาะ
ทะเลชะอำ
อ่าสรุปเกษียณ
เจ้าภาพ
เกษียณเกษียณเมื่อไหร่นะ
แม่เกษียณวันที่ยี่สิบห้าธันวา
ยี่สิบห้าธันวาแล้ว
ก็ไปเที่ยวทะเลกัน
ทะเล
แล้วแต่
ใครเป็นเจ้าภาพใครจ่าย
แม่
อีกทีใครใครจ่ายนะ
อีแม่
เอออีกที
พูดอีกที
อีกทีใครจ่ายนะแม่กูเออ ขอบคุณคุณแม่